หลายคนคงสงสัยว่าคน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนที่พูดในวิวรณ์บทที่ สิบสี่ นี้เป็นใครบ้าง ตัวเลข หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนปรากฏอยู่ในหนังสือวิวรณ์สองแห่งด้วยกัน แห่งแรกคือในหนังสือวิวรณ์บทที่ เจ็ด ข้อ สอง ถึงข้อ สี่ และข้าพเจ้าได้เห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งขึ้นมาแต่ทิศตะวันออก ถือตราประทับของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และท่านร้องประกาศด้วยเสียงอันดังแก่ทูตทั้งสี่ผู้มีอำนาจจะทำอันตรายแก่แผ่นดินและทะเลนั้นว่า อย่าทำอันตรายแก่แผ่นดินหรือทะเลหรือต้นไม้ กว่าเราจะได้ประทับตราไว้ที่หน้าผากผู้ทาสทั้งหลายของพระเจ้า ฝ่ายข้าพเจ้าได้ยินว่าจำนวนคนที่รับตราประทับนั้น คือทุกตระกูลในพวกยิสราเอล หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน และในข้อ ห้า ถึงข้อ แปด ยังกล่าวต่อไปว่า คือแต่ละตระกูลมีจำนวนคนละ หนึ่งหมื่นสองพัน คนที่ได้รับตราประทับ ดังนั้นรวมกัน สิบสอง ตระกูลแล้วเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ซึ่งเป็นชาวยิสราเอลที่ได้รับตราประทับนี้ก่อนวันแห่งพระพิโรธอันใหญ่ยิ่งของพระเจ้าจะมาถึง แห่งที่สองคือในหนังสือวิวรณ์บทที่ สิบสี่ ข้อหนึ่งกล่าวว่า และข้าพเจ้าได้แลดูและเห็นแกะของพระเจ้านั้นทรงยืนอยู่ที่ภูเขาซีโอน และผู้ที่อยู่กับพระองค์มีจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ที่มีพระนามของพระองค์และพระนามพระบิดาของพระองค์เขียนไว้ที่หน้าผากของเขา คน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนนี้กำลังยืนอยู่ด้วยกันกับแกะของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์บนภูเขาซีโอน โดยมีพระนามของพระเยซูคริสต์และของพระบิดาเขียนไว้ที่หน้าผากของพวกเขา พวกเขาจะต้องเป็นคริสเตียนอย่างแน่นอน เพราะว่าพวกอิสราเอลไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นแกะของพระเจ้า คนเหล่านี้เป็นพวกคริสเตียนที่ถูกกระทำให้สำเร็จสมบูรณ์จึงถูกรับขึ้นไปยังภูเขาซีโอนฝ่ายสวรรค์ ต่อหน้าพระที่นั่งของพระเจ้าในเวลาเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สอง ภูเขาซีโอนนี้ไม่ได้หมายถึงภูเขาซีโอนฝ่ายแผ่นดินโลกที่ปัจจุบันอยู่ในแผ่นดินปาเลสไตน์ อย่างไรก็ดีเมื่อเราอ่านในหนังสือเฮบรายบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เราจะเห็นว่า แต่ท่านทั้งหลายได้มาถึงภูเขาซีโอนแล้ว และมาถึงเมืองของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ คือกรุงเยรูซาเล็มฝ่ายสวรรค์ และมาถึงที่ชุมนุมของทูตสวรรค์มากมายเหลือที่จะนับได้ มาถึงงานชุมนุมเลี้ยงเทศกาล และมาถึงคริสตจักรของบุตรหัวปี ซึ่งมีชื่อจารึกไว้ในสวรรค์แล้ว และมาถึงพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาคนทั้งปวง และมาถึงวิญญาณทั้งหลายของผู้ชอบธรรม ซึ่งถึงความสมบูรณ์แล้ว ในข้อ ยี่สิบแปด กล่าวเพิ่มอีกว่า เหตุฉะนี้ครั้นเราได้อาณาจักรที่ไม่หวั่นไหวมาแล้ว วันนี้มีภูเขาซีโอนสำหรับพวกเราคริสเตียนเพื่อไปประชุมกัน แต่คำถามคือมันอยู่ที่ไหน มีการชุมนุมของคริสเตียนมากมายทุกหนทุกแห่ง แต่อาณาจักรของเหล่าปุโรหิตที่พระเจ้าปรารถนานั้นอยู่ที่ไหน เราต้องเริ่มถามคำถามนี้กับตัวเอง และเริ่มแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจังในเรื่องนี้ ถ้าพวกเราไม่ได้อยู่ที่ภูเขาซีโอน ซึ่งคือคริสตจักรของบุตรหัวปีในวันนี้ เราจะถูกรับขึ้นไปยืนอยู่กับแกะของพระเจ้าบนภูเขาซีโอนฝ่ายสวรรค์ที่หน้าพระที่นั่งของพระเจ้าในวันนั้นได้อย่างไร หนังสือวิวรณ์บทที่ สิบสี่ ข้อ สอง ถึงข้อ สาม ยังพูดต่อไปอีกว่า และข้าพเจ้าได้ยินเสียงจากสวรรค์ดุจเสียงน้ำมากหลาย และดุจเสียงฟ้าร้องสนั่น และข้าพเจ้าได้ยินเสียงพวกดีดพิณเขาคู่กำลังบรรเลงอยู่ คนเหล่านั้นร้องเพลงราวกับว่าเป็นเพลงบทใหม่ ต่อหน้าพระที่นั่ง ต่อหน้าสัตว์ทั้งสี่นั้น และหน้าพวกผู้ปกครอง ไม่มีใครสามารถเรียนรู้เพลงบทนั้นได้ นอกจากคนแสนสี่หมื่นสี่พันคนนั้น ที่ได้ทรงไถ่ไว้แล้วจากแผ่นดินโลก เสียงของคนแสนสี่หมื่นสี่พันคนนี้ดังมาจากสวรรค์ ดังนั้นพวกเขาจะต้องเป็นคนที่ถูกรับขึ้นไปถึงสวรรค์ต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้า พวกเขาร้องบทเพลงใหม่ ซึ่งไม่มีใครสามารถเรียนได้ ซึ่งหมายถึงว่าไม่ใช่คริสเตียนทุกคนสามารถเรียนบทเพลงบทนี้ได้ บทเพลงทั้งหลายต่างสะท้อนประสบการณ์ส่วนตัวของผู้เขียนเพลง ตัวอย่างเช่นบทเพลงสรรเสริญ พวกเราคริสเตียนสมควรอย่างยิ่งที่จะมีความใหม่สด และมีประสบการณ์กับความอุดมสมบูรณ์ที่หาที่สุดไม่ได้ของพระคริสต์ให้มากขึ้นทุกวัน ประสบการณ์เหล่านี้จะกลายมาเป็นเหมือนบทเพลงใหม่ของเรา ซึ่งจะไม่เหมือนกับเรียนคำสอนในพระคัมภีร์หรือเรียนหลักธรรม ซึ่งเราสามารถเรียนรู้กันได้ พวกเขาถูกไถ่จากแผ่นดินโลก ซึ่งชี้ให้เห็นว่าคน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนเหล่านี้ล้วนเป็นคริสเตียนไม่ใช่ชาวยิว เพราะว่าพวกเขาถูกซื้อถูกไถ่โดยพระโลหิตที่มีค่ามากของพระเยซูคริสต์ ผู้ซึ่งเป็นแกะไถ่บาปที่ไม่มีตำหนิและด่างพร้อย พระองค์ได้เสด็จมาในโลกเพื่อประทานชีวิตของพระองค์เป็นค่าไถ่แก่คนเป็นอันมาก ในหนังสือวิวรณ์บทที่ สิบสี่ ข้อ สี่ ถึงข้อ ห้า กล่าวว่า คนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่ได้มีมลทินกับผู้หญิง เพราะว่าเขาเป็นพวกพรหมจารี พระเมษโปดกเสด็จไปที่ใด คนเหล่านี้ก็ตามเสด็จไปด้วย พวกเขาเป็นผู้ที่ทรงไถ่จากท่ามกลางมนุษย์เป็นผลแรก ถวายแด่พระเจ้าและแด่พระเมษโปดก ไม่มีคำมุสาในปากเขาเลย เพราะเขาปราศจากความผิดต่อหน้าพระที่นั่งของพระเจ้า คนแสนสี่หมื่นสี่พันคนนี้เป็นพวกพรหมจารี พวกเขาไม่มีมลทิน ไม่ปะปน แต่บริสุทธิ์ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนเหล่านี้เป็นหญิงโสดไม่แต่งงาน ท่านเปาโลเคยเขียนถึงคริสตจักรในเมืองโครินธ์ว่า ข้าพเจ้าหวงแหนท่านทั้งหลาย ตามอย่างความหวงแหนของพระเจ้า เพราะข้าพเจ้าได้มั่นหมายพวกท่านไว้กับสามีผู้เดียว เพื่อจะได้ถวายท่านทั้งหลายแก่พระคริสต์เป็นพรหมจารี พวกเราคริสเตียนควรจะเป็นผู้ที่ได้ชำระตัวให้สะอาด จากความมลทินทั้งหลายของเนื้อหนังและของวิญญาณ และกระทำให้ความบริสุทธิ์สำเร็จสมบูรณ์ด้วยความเกรงกลัวพระเจ้า คนแสนสี่หมื่นสี่พันคนนี้ติดตามพระเมษโปดกไปทุกที่ ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตรัสว่า ถ้าผู้ใดปรารถนาจะตามเรามา ให้ผู้นั้นปฏิเสธตนเอง และรับเอากางเขนของตนแบกตามเรามาทุกวัน การได้รับความรอดนั้นง่ายมากครับ เพราะว่าความรอดเป็นของขวัญของพระเจ้า และเป็นโดยพระคุณ เพราะความเชื่อ และไม่ใช่โดยการประพฤติของเรา แต่ที่จะติดตามพระเมษโปดกนั้น ก่อนอื่นคนนั้นจะต้องปฏิเสธตนเองก่อน และหลังจากนั้นก็ต้องแบกกางเขนของตน แต่ไม่ใช่คริสเตียนทุกคนที่ยินดีจะทำอย่างนั้น ชีวิตคริสเตียนของเราเหมือนกับการเดินทาง เหมือนการวิ่งแข่ง พระเมษโปดกไม่เคยหยุดที่จะมุ่งไปข้างหน้า เพื่อจะนำพวกเราไปสู่เป้าหมายที่สูงสุด น่าเสียดายพวกเราคริสเตียนมักจะชอบหยุดชะงัก อยู่ในความสะดวกสบายของเราเอง ตัวอย่างเช่น ผู้เชื่อบางคนแค่พึงพอใจอยู่ในคำสอนของมาร์ตินลูเทอร์ ซึ่งสอนว่าพวกเราเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อและไม่ใช่โดยการประพฤติ พวกเขารู้สึกว่าแค่นี้ก็ดีแล้ว และไม่มีความต้องการที่จะลุดไปข้างหน้าอีก และมีผู้เชื่ออีกหลายคนที่มีความพึงพอใจอยู่กับขนบธรรมเนียมประเพณีและการเรียนคำสอน และไม่ยอมที่จะเปิดออกยอมรับการเปิดเผยใหม่จากองค์พระผู้เป็นเจ้า ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาล้วนได้พิสูจน์ในจุดนี้ การติดตามพระเมษโปดกนั้น คือต้องมุ่งไปข้างหน้ากับพระองค์ ท่านเปาโลเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเรา ในหนังสือฟิลิปปอยบทที่สามข้อสิบสองถึงสิบห้ากล่าวว่า มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้ว หรือสำเร็จแล้ว แต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำสิ่งหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่ธงชัย เพื่อจะได้รับรางวัล ซึ่งพระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบน ให้เราขึ้นไปรับในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นพวกเราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธตนเอง และรับเอากางเขนของตนแบกตามพระองค์ไปทุกที่ที่พระองค์เสด็จไป คนแสนสี่หมื่นสี่พันคนเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ถูกไถ่ออกมาจากถ้ำกลางมนุษย์ แต่พวกเขามีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ และกลายเป็นผลแรกถวายแก่พระเจ้าและแก่พระเมษโปดก ในวิวรณ์บทที่สิบสี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยว ในการเสด็จมาครั้งแรกพระเยซูได้มาและหว่านพันธุ์เมล็ดแห่งชีวิต แต่เมื่อเสด็จกลับมาครั้งที่สองพระองค์จะมาเหมือนกับคนที่จะมาเก็บเกี่ยวพืชด้วยเคียวเกี่ยว พวกเราคริสเตียนที่มีชีวิตอยู่ในวันนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเติบโตและเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ และเกิดผล เมื่อคริสเตียนคนหนึ่งต้องจากโลกนี้ไปก็จะไม่มีโอกาสที่จะเติบโตได้อีก การเติบโตนั้นจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เท่านั้น จะไม่มีการเติบโตเพิ่มขึ้นอีกเมื่อตายไปแล้ว ดังนั้นเมื่อพวกเรายังมีชีวิตอยู่บนโลก เราจำเป็นจะต้องเติบโตเข้าสู่พระคริสต์ในทุกๆด้าน ท่านเปาโลบอกกับคริสตจักรในเมืองโครินธ์ว่า ท่านทั้งหลายเป็นทุ่งนาของพระเจ้า ท่านได้หว่านและอโปโลได้รดน้ำ น่าเสียดายผู้เชื่อเหล่านี้ไม่ได้จำเริญเติบโตขึ้น เพราะท่านเปาโลเขียนไว้ว่า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะพูดกับท่านทั้งหลายเหมือนพูดกับผู้ที่อยู่ฝ่ายวิญญาณแล้วไม่ได้ แต่ต้องพูดกับท่านทั้งหลายเหมือนผู้ที่ยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง คือเหมือนท่านเป็นทารกในพระคริสต์ ข้าพเจ้าต้องเลี้ยงท่านทั้งหลายด้วยน้ำนมมิใช่ด้วยอาหารแข็ง เพราะว่าเมื่อก่อนท่านยังไม่สามารถรับได้ แต่แม้เดี๋ยวนี้ท่านก็ยังไม่สามารถ โดยว่าท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เพราะว่าเมื่อยังอิจฉากัน ขัดเคืองใจกันและแตกแยกกัน ท่านไม่ได้อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง และไม่ได้ประพฤติตามอย่างมนุษย์ธรรมดาดอกหรือ คริสเตียนในเมืองโครินธ์ยังคงเป็นทารกอยู่ คริสเตียนในเมืองเอเฟโซก็มีปัญหาลักษณะเดียวกัน ท่านเปาโลเขียนในหนังสือเอเฟโซบทที่สี่ข้อสิบสาม สิบสี่ว่า จนเราทั้งปวงจะมีความเชื่อ และมีความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าอย่างเดียวกัน จนถึงโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คือเต็มถึงขนาดความบริบูรณ์ของพระคริสต์ เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กต่อไป ถูกซัดไปซัดมาและหันไปเหมาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอนทุกอย่าง และด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบายฉลาดอันเป็นการล่อลวง ถ้าฝ่ายวิญญาณเรายังเป็นเด็กทารกก็จะถูกซัดไปซัดมาโดยผู้สอนผิด ข่าวที่ลือต่างๆ หรือแม้แต่เหตุการณ์ในปัจจุบัน เราไม่สามารถจะยืนหยัดอย่างมั่นคงได้ เราก็จะถูกล่อลวงได้ง่ายๆ ในหนังสือเฮบรายบทที่ห้าข้อสิบสาม ถึงบทที่หกข้อหนึ่งเตือนเราว่า เพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมอยู่ ไม่เป็นคนชำนาญในถ้อยคำแห่งความชอบธรรม โดยว่าเขายังเป็นทารกอยู่ แต่อาหารแข็งนั้นเป็นอาหารสำหรับผู้ใหญ่ คือผู้ที่เคยฝึกหัดโดยการปฏิบัติ จนความคิดของเขาแยกแยะได้ว่าไหนดีไหนชั่ว เหตุฉะนั้นให้เราก้าวออกจากปฐมโอวาทของพระคริสต์และให้ก้าวหน้าไปถึงความบริบูรณ์ อย่าเอาสิ่งนี้มาวางเป็นรากอีก คือการกลับใจใหม่จากการประพฤติที่ตายแล้วและความเชื่อต่อพระเจ้า เพราะคำทั้งหมดข้างต้นนี้เป็นคำเตือนที่หนักแน่นแก่เราว่า ถ้าพวกเราคริสเตียนยังคงเป็นทารกฝ่ายวิญญาณอยู่ ไม่เกิดผลและไม่ก้าวไปถึงความเป็นผู้ใหญ่ เราจะไม่ได้เป็นผลแรกที่ถูกรับขึ้นไปถึงพระที่นั่งของพระเจ้า เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมา พระเจ้าทรงพระประสงค์ที่จะให้เรามีส่วนในมรดก คือที่จะให้เราร่วมปกครองด้วยกันกับพระคริสต์ในอาณาจักรพันปีบนโลกนี้ แต่ในหนังสือคาลาเตียบทที่สี่ข้อหนึ่งก็ได้เตือนเราว่า ตราบใดเมื่อทายาทนั้นยังเป็นเด็กอยู่ ถึงเขาเป็นเจ้าของสิ่งสารพัด แต่เขาก็ไม่ต่างอะไรกันกับทาสคนหนึ่งเลย นี่หมายความว่าพวกเราบุตรของพระเจ้ามีตำแหน่งเป็นทายาท แต่เราจะไม่สามารถรับมรดกนั้นได้ ถ้าเรายังไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณ ขอให้เราเอาใจใส่ที่จะเป็นคนดีรอบคอบ และบรรลุเป็นผู้ใหญ่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จมา องค์พระผู้เป็นเจ้ายังได้เตือนสติพวกเราว่าทุกกิ่งในเราที่ไม่เกิดผลจะถูกตัดทิ้งเสีย เหมือนกับหญิงพรหมจารีที่ไม่ฉลาดห้าคนที่ขาดคุณสมบัติที่จะเข้าไปในงานเลี้ยงมงคลสมรสเมื่อเจ้าบ่าวเสด็จกลับมา คริสเตียนหลายคนก็จะไม่สามารถมีส่วนในงานเลี้ยงมงคลสมรสนั้นในเวลาเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมา มีเพียงหญิงพรหมจารีที่ฉลาด ผู้ได้เตรียมตัวพร้อม สัมสมน้ำมันไว้ในภาชนะ จึงจะเข้าไปในงานนั้นได้ หลักการนี้เหมือนกับการถูกรับขึ้นไปที่ภูเขาซีโอนของผู้ที่เป็นผลแรก พระเจ้าตรัสกับโมเสว่า ผลแรกในแผ่นดินของเจ้าซึ่งเป็นผลที่ดีที่สุด จะต้องนำมาถึงพระวิหารของพระเจ้าของเจ้า และพระองค์ยังได้ตรัสเกี่ยวกับฝูงคนและฝูงสัตว์ที่พวกเขามีว่า ลูกหัวปีทั้งของคนและของสัตว์ เจ้าจงแยกออกมาเพื่อถวายแก่เรา สำหรับพระเจ้าผลแรกและลูกหัวปีนั้นเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ พระเจ้าทรงประสงค์สิ่งเหล่านั้นเป็นของของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้บรรยายถึงคุณลักษณะของผลแรกไว้ว่า ไม่มีคำมุสาในปากเขาเลย เพราะเขาปราศจากความผิดต่อหน้าพระที่นั่งของพระเจ้า เราไม่ได้กลายมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบในชั่วข้ามคืน เราต้องได้รับการช่วยให้รอดจนถึงที่สุด เพื่อจะถูกชำระให้บริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิง และปราศจากตำหนิ นอกจากนั้นเรายังต้องการที่จะถูกเปลี่ยนแปลงโดยพระวิญญาณของพระองค์ ให้เป็นเหมือนกับพระลักษณะของพระบุตรนั้น คือมีสง่าราศีเป็นลำดับขึ้นไป หนังสือยาโกโบบทที่สามข้อสองกล่าวว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้พลาดพลั้งในทางวาจา ผู้นั้นก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว สามารถบังคับทั้งตัวไว้ได้ด้วย ให้พวกเรามุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่มีสง่าราศีนี้ด้วยกัน เนื่องจากว่าการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระคริสต์ใกล้มาถึงแล้ว ดังนั้นให้เรามาพิจารณาดูไทม์ไลน์ของพระเจ้า ว่าด้วยการมารับผลแรกขึ้นไป ในสัปดาห์ของปีที่เจ็ดสิบหรือเจ็ดปีสุดท้าย ที่พยากรณ์ไว้ในหนังสือดาเนียลบทที่เก้าข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด จะเริ่มต้นด้วยการทำสัญญาไมตรีกับชนหลายประเทศในตะวันออกกลาง และในช่วงกึ่งหนึ่งของเจ็ดปีนั้น เขาจะหักสัญญาไมตรีนั้น และวันแห่งพระพิโรธอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ซึ่งหลายคนเรียกว่าเป็นวันแห่งความทุกขเวทนาครั้งใหญ่ก็จะเริ่มต้น ก่อนหน้าวันนั้นไม่นาน ผู้ที่เป็นผลแรกจะถูกรับขึ้นไปถึงภูเขาซีโอนฝ่ายสวรรค์ และต่อจากนั้นชาวยิว หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนจะได้รับตราประทับ เพื่อจะปกป้องพวกเขาจากภัยพิบัติอันเกิดจากแตรที่ห้า ในช่วงเวลาแห่งความทุกขเวทนาครั้งใหญ่ ผู้เชื่อที่เหลือที่ไม่ได้ถูกรับขึ้นไป จะต้องผ่านความร้อนแห่งความทุกข์ลำบากนั้น เพื่อทำให้สุกงอม โดยพระเมตตาของพระองค์ พระเจ้าทรงประทานคำเตือนมากมาย ซึ่งมีอยู่ในพระคำของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงต้องการให้พวกเราเป็นผลแรก ในเวลาเมื่อพระคริสต์จะเสด็จมา ขอให้เราเตรียมตัวให้พร้อม สุดท้ายนี้ เราขอสรุปด้วยคำเตือนขององค์พระผู้เป็นเจ้าในหนังสือวิวรณ์บทที่สามข้อสิบ ที่เขียนไปถึงคริสตจักรในเมืองฟิลาเดลไฟอาว่า เพราะเหตุเจ้าได้ประพฤติตามคำของเรา อันจะสำเร็จได้ด้วยความเพียร เราจะรักษาเจ้าในเวลาทดลองใจนั้น ซึ่งจะบังเกิดมีทั่วทั้งโลก เพื่อจะลองใจคนทั้งปวงที่อยู่ทั่วแผ่นดินโลก ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด